สอนลูกให้พูดภาษาจีน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องของเซล่าเหมยซินกับแม่ฟางนะคะ คราวที่แล้วนะคะ แม่ฟางก็ได้สอนภาษาจีนในการนับตัวเลข1ถึง10นั่นเองสำหรับการอ่านการออกเสียงยังไงนั่นเองสำหรับคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้ภาษามือของเรานั่นเองเรียกได้ว่าแต่ละประเทศนะคะ ก็จะมีการใช้สัญลักษณ์มือในการใช้แทนตัวเลขนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าการใช้สัญลักษณ์แทนตัวเลข1ถึง10เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ จะมาทวนกันก่อนรับตัวเลข1ถึง10นะคะ ในคราวที่แล้วนะคะ ที่แม่ฟางได้มีการสอนไปนั่นเองภาษาจีนเบื้องต้นเนาะก็เป็น EP แรกนะคะ ครั้งนี้เป็น EP ที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนการเรียก1ถึง10ด้วยกันสำหรับตัวเลขนะคะ เลข1ก็คือ e e ก็คือ1นั่นเองนะคะสำหรับเลข2นะคะ2ก็คือ er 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 ก็คือ2นะคะ การออกเสียง er เนี่ยก็คือการที่เราออกเสียงตัว r ใช่ไหมคะ ตัว r เนี่ยก็คือเราจะเอาลิ้นของเราเนี่ยนะคะ ไปแตะเพดานบนก็คือ er นะคะ แต่จะต้องอ้าปากกว้างนะคะ บางคนออกเสียงอาจจะผิดนะคะ พอออกเสียงผิดเนี่ยเกิดมาจากอะไรนะคะ การออกเสียงผิดก็คือเกิดมาจากที่เราเนี่ย เอาลิ้น แตะเพดานก็จริงแต่เราไม่ได้เปิดปากกว้างก็จะเป็น er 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 อย่างนี้นะคะ แต่การออกเสียงที่ถูกก็คือเราจะต้องเปิดปากกว้างนะคะ เปิดปากกว้างขึ้นมานิดนึงเป็น r r อะไรเหมือนเออเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็น r ก็คือเอาตัว r นะคะ ควบเข้าไปด้วยม้วนลิ้นนะคะ ต่อมานะคะ ตัวที่3นะคะ เลขที่3 3ก็คือสาร สารสารก็คือ3นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ4ซื่อ ซื่อ ซื่อนะคะ ซื่อคือ4นั่นเองนะคะ ต่อมาเลข5ค่ะ5ก็คืออู่ อู่ อู่ก็คือ5นะคะ ต่อมาค่ะ6เลข6นะคะ6ก็คือเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวก็คือ6นะคะ ต่อมา7ค่ะ7นะคะ ในภาษาจีนก็คือชี ชี นะคะชี มาเลข8กันค่ะ8นะคะ8ก็คือ จำได้ไหมคะ ปานั่นเองค่ะปา ปานะคะ แล้วก็ 9 ค่ะ เลข 9 นะคะจำได้หรือเปล่าเอ่ย คลิปที่แล้วสอนว่า เจ๋ว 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 เจ๋วก็คือ 9 นั่นเองนะคะ ต่อมาเลขสุดท้ายนะคะ 10 นะคะ เลข 10 ก็คือสือ สือ สือ สือนะคะ ไม่ใช่สือสือไม่ใช่นะคะ เราจะต้องออกตัว s นะคะ กับตัว h การออกเสียง ch ก็เป็นสือสือนะคะ ออกเสียงแบบจัตวานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาใช้ภาษามือกันบ้างแล้วนะคะ ในเมื่อเราพูดตัวเลขจำกันคล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้ว่า1ถึง10เนี่ยออกเสียงยังไงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นที่ใช้ภาษามือกันบ้างดีกว่านะคะ การใช้ภาษามือนะคะ เป็นการสื่อสารนะคะ ในระหว่างที่เราอาจจะมีธุระยุ่งนะคะ เกี่ยวกับมือของเราซื้อของอยู่ใช่ไหมคะ แล้วบางทีแบบเราอยากจะส่งซิกให้กับเพื่อนเนี่ย เราก็อาจจะโชว์ตัวเลขขึ้นมาผ่านมือของเรานั่นเอง มันก็คล้ายๆกับภาษาไทยนะคะ คล้ายๆกับคนไทยที่เราพูดนะคะ แบบเอา2อัน3อัน5 6 7 อะไรอย่างนี้นะคะ มันแล้วแต่ภาษาจีนเนี่ยเขาก็ใช้เหมือนกันนะคะ แค่ใช้มือของเราแค่มือเดียวเนี่ยนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยกับเลข1กันก่อนดีกว่านะคะ เรามาเริ่มสตาร์ทกันเลยดีกว่านะคะ เลข1ในภาษาจีนในการใช้สัญลักษณ์มือ E <laughs> แน่นอนค่ะ E สัญลักษณ์1นะคะ ก็คือใช้เหมือนกับบ้านเราเลยนะคะ เหมือนในประเทศไทยเลยนะคะ ต่อมาก็คือ เออค่ะ เออก็คือ2นั่นเองนะคะ เออก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกับประเทศเราเลยนะคะ2ก็เป็นแบบนี้นั่นเอง ต่อมาเป็นสารค่ะสารบ้านเรานะคะ บ้านเรา3ก็คือแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ของ ภาษาจีนนะคะสารก็คือ ปุ๊บ อันนี้ก็คือซานั่นเองนะคะซานก็คือ3นะจริงๆสามีก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบบางทีตรงเนี้ยเราก็อาจจะเกรงตรงมือนะระหว่างนิ้วโป้งนะคะ กับนิ้วก้อยนะคะมันก็จะแบบอย่างเงี้ย ก็จะเกร็งนิดนึงแล้วก็เกร็งทำให้นิ้วนางเกร็งไปด้วย ก็เลยจะง่ายขึ้นกับการที่เราชูแบบนี้3ก็คือ3ใช่ไหมคะ ก็คือ อี เออ สาร สัญลักษณ์แบบนี้ก็เหมือนโอเคค่ะอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็นซื่อค่ะ ซื่อนะคะอีเออซานแล้วซื่อล่ะคะซื่อก็ปิ้ง เหมือนกันเลยค่ะ ซื่อก็คือเหมือนเลข4ปกติเลยนะคะ ต่อมานะคะอู่ อู่ก็คือ5นั่นเองนะคะ มือปกติต่อมาค่ะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ จะไม่ใช่ที่เราใช้กันนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ต่อมาก็คือ ลิ่วค่ะลิ่วก็คือ6นะคะ6นะคะ สัญลักษณ์มือของจีนก็คือ ลิ่ว ลิ่วอันนี้ไม่ใช่เขาน้องควายนะคะไม่ใช่นะลิ่วนั่นเองนะคะลิ่วก็คือสมมติว่าถ้าเรานะคะคว่ำมือถ้าเราคว่ำมืออย่างนี้ ปึ๊บนะก็จะคล้ายๆกับตัวอักษรในภาษาจีนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ตัวอักษรในภาษาจีนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เมื่อพอเราคว่ำนะคะ ก็คือสัญลักษณ์จะคล้ายๆกันคือเลี้ยวเลี้ยวนะคะ ต่อมานะคะ เลข7กันบ้างนะคะ7ในภาษาจีนก็คือ ชี ชี ชีจะเป็นแบบไหน ชีเป็นแบบนี้ค่ะ เราอันนี้ลิ้วใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นชีเราก็ทำมืออย่างนี้ เอานิ้วโป้งนะคะ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ และนิ้วกลางมาอย่างนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ แค่นี้นะคะ คล้ายๆกับแบบน้องหมาเวลาอ้าปากเงี้ย ป๊อกป๊อกนะคะ หรือว่าปากเป็ดก็ได้นะคะ คล้ายๆเหมือนกัน หรือเป็นครีมหนีบก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ลิ้วใหม่นะคะ ลิ้ว ลิ้วเป็นอย่างนี้ เขาน้องควายนะคะ แบบ สู้คาราบาวอะไรอย่างนี้นะคะ พอลิ้วใช่ไหมคะ ลิ้วมาชี ลิ้วมาชีเป็น ชูใหม่นะคะ มือนิ้วโป้ง ชี้ แล้วก็นิ้วกลางมา ปุ๊บ ปุ๊บนะคะ ปุ๊บอย่างนี้นะ เห็นไหม เอา3นิ้วนะคะ 3นิ้วแบบนี้ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มา ปุ๊บ นี้ อย่างนี้นะคะ ชี ชีนะคะ ชีก็คือ7ในภาษาจีนนะคะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ชีนะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือปาค่ะ ปา ปาก็คือ8นั่นเองนะคะ ซึ่งง่ายมากนะคะสำหรับน้องผู้ชายหรือคนที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายเนี่ยจะทำบ่อยแน่นอนนะคะสำหรับปาก็คือปิ้งอย่างนี้นั่นเองค่ะ ที่เวลาแบบเขาเก๊กหล่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเท่จังเลยหล่อจังเลยใช่ไหมคะ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือปานั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ไหนคะ ก็อยู่ที่ ลิ้วใช่ไหมคะลิ้ว ชี ชี ปาก็คือปึ๊บเลยนะคะ ก็ปึ๊บปา แต่ว่าไม่ต้องเวลาแบบเราไปพูดกับเพื่อนสมมติบอกเอาไส้กรอก8อันไม่ต้องแบบอย่างงี้ ก็คือปานะคะ บอกงี้ปา ปาก็ชี้ไปข้างหน้าก็คือปา ปาก็คือ8นะคะ ต่อมาเจ๋ว เจ๋ว เจ๋วก็คือ9 9ก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะตอนนี้เราเป็นปลาอยู่ใช่ไหมคะ ปลา มา เก็บ นิ้วโป้งเข้าไปค่ะ ปึ๊บ นิ้วชี้ยังอยู่ใช่ไหมคะ เราเอานิ้วชี้ลงมาแบบนี้ ปึ๊บ มองได้หลายแบบ คือ สำหรับแม่ฟังว่ามันเหมือนตะขอเกี่ยวนะคะ ตะขอเกี่ยวเนี่ยก็ปึ๊บลงมาใช่ไหมเมื่อกี้เราอยู่ที่ปลาแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบเก๊กหล่อใช่ไหมคะเราก็ตั้งฉากปึ๊บ เก็บนิ้วโป้งปุ๊บลงมา ชึบ ก็จะเป็นตะขอก็คือเจ๋ว เจ๋วนะคะ สัญลักษณ์ก็จะคล้ายๆเลข9มันก็จะแบบเป็นอย่างนี้เนาะแล้วเมื่อกี้ที่แม่ฟังบอกว่าปลานะคะปลาเลข8เนาะปลาเลข8เนี่ยก็จะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปลาเลข8เวลาเราคว่ำ มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีตัวหนึ่งนะคะที่เป็นขีดยาวและขีดสั้นก็จะเป็นปลานั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเลขสุดท้ายกัน ต่อมาก็คือเลข10นั่นเอง เลข10ของคนไทยก็จะชูแบบนี้ใช่ไหม10นะ เพราะว่าถ้าชูนิ้วเดียวไม่ได้มันก็จะเป็น5นะคะ2นิ้วคือ10แต่ในภาษาจีนเนี่ยเราจะไม่ยุ่งยากแบบนั้นนะคะ เราไม่ต้องชู10แบบนี้10ของภาษาจีนสัญลักษณ์มือก็คือ10นะคะ十十十ก็คือ10แค่นี้เองนะคะ คือใช้มือเดียวแล้วก็แค่กำหมัดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราอยู่ในท่านี้นะคะ อยู่ในท่าตะขอ พอสือเนี่ยสือแล้วก็ปุ๊บนะคะ ก็คือไข่ใบหนึ่งนั่นเองก็คือสือโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้กันแล้วเนาะทั้งหมด1ถึง10นะคะอีนะคะเออสานซื่ออูเลี่ยวชีปาจิ๋วสือ10แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ระหว่าง1ถึง10สัญลักษณ์มือไปอย่างช้าๆ เอาใหม่นะคะอีก็คือ อี
เอาก่อนลูก
เอ
ใส่แล้ว
สาน
มาใส่แล้ว
四
ช็อกโกแลตก็ใส่แล้ว
五
สิคะ
六
คุยแล้ว
七แล้วก็ ปาค่ะ ปิ้ง ปานะคะปาแล้วก็มา จิ๋วจิ๋วก็คือปิ้ง แล้วสุดท้ายคือ สือสือคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะสือก็ปุ๊บ เป็นเลขที่ง่ายมากๆนะคะ เราทวนกันใหม่นะคะ อี อี เอ เอ สาน สาน 四四五五六六七七八八九九十十เห็นไหมคะ ง่ายง่ายใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูอยู่นะคะ หรืออยากจะให้คุณลูกได้รับรู้เรียนรู้ไปกับเราก็สามารถที่จะเอาแบบฝึกหัดนะคะ ของแม่ฟางเนี่ยไปสอนคุณลูกได้นะคะ หรือว่าเรียกคุณลูกนะคะมานั่งที่หน้าจอแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันได้เลยนะคะ เป็นตัวเลขที่ง่าย ๆนะคะ เริ่มจากที่เราเนี่ยลองใช้ภาษาพูดกันก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใช้ภาษามือเนาะถ้าใช้ภาษาพูดในการสื่อสารได้ก็ง่ายมากที่เราจะ เรียนรู้ขั้นต่อไปก็คือในการใช้ภาษามือแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่อย่าลืมนะคะต้องให้แม่นยำก่อนนะคะพอแม่นยำเนี่ยเราถึงจะค่อยใช้ภาษามือเนาะเพราะว่ามันก็จะง่ายนะคะ เวลาเราไปซื้อของเวลาแบบว่าตะโกนพูดกับใครนะคะ ซึ่งเขาอาจจะอยู่ไกลเนาะแล้วก็คือแบบอาจจะมีเสียงวอแวร์นะคะ เสียงคนเจียวจ้ารอบข้างหรือเสียงรถเสียงลานะคะ หรือเปิดโทรทัศน์ดังเนี้ยเราต้องการจะสื่อให้อีกฝ่ายได้ยินว่า เราต้องการที่จะเอากี่อันนะคะ กี่ไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกี่ชิ้นนะคะ เราก็ใช้ภาษามือได้ ถามราคาของอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งแบบแม่ค้าจะอยู่ข้างนอกเนาะขายลูกค้าอยู่นะคะ เราก็อาจจะแบบอยากจะถามแม่ค้าเนาะว่าถุงเท้าเท่าไหร่นะคะแบบ30 บาท 三十นะคะ 三十นะคะแล้วก็พูดไปเลย 三十ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ 3 กับ 10 นั่นเองนะคะ3十ก็ปุ๊บ30 แค่นี้เองนะคะ30 30 ทีนี้ล่ะ 25 บาทอ่ะ25 บาท เราจะชูภาษามือยังไง 25 ก็เหมือนกันค่ะ ง่ายมากก็คือ二十五นะคะ25 ก็คือ二十五นะคะ สมมติถามราคา 25 บาทนั่นเองนะคะถามแม่ค้าแม่ค้าโรตีเท่าไหร่นะคะโหเสียงคนเจียวจ้ามากเลย เราก็ตะโกนไปถามแม่ค้าแม่ค้าโรตีใส่ไข่เท่าไหร่ แม่ค้าบอก 12 บาทนะคะ 12 บาทก็คือ十二十二แค่นี้เอง มือแค่นี้เองนะคะ เราไม่ต้องบอกว่า十二แบบ ไม่ต้องแบบว่าเอาชูมา2นิ้วแบบอะไรแบบ10 10อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็อาจจะดูรกรุงรังไปนะคะ บางทีเราถือของอยู่เนาะมันก็ยากต่อการชูขึ้นมายังไงนะคะ ก็ลองไปทบทวนกันแล้วกันนะคะ ในการใช้ตัวเลขนะคะ ภาษาจีนเบื้องต้นในการพูดนะคะ การออกเสียงนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ในการใช้ภาษามือนะคะ ใช้สัญลักษณ์มือในการสื่อสารนะคะ เป็นตัวเลขภาษาจีนก็ได้ง่าย ๆนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวแม่ฟางนะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับการทักทายเป็นภาษาจีนกันบ้างนะคะ ทักทายแบบเบสิกคนอาจจะรู้บ้างแล้วนะคะ แต่เรามีมากกว่านั้นนะคะคำทักทายในภาษาจีนนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ในคลิปหน้ากันค่ะสำหรับวันนี้แม่ฟางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะติดตามช่องของเซล่าเหมยซินกันได้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของแม่ฟางด้วยนะคะ ช่องเซล่าเหมยซิน CH นั่นเองค่ะ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องของแม่ฟางด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาติดตามช่องเซล่าเหมยซินได้ตามนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ